สวัสดีครับ ลูกค้าทุกคนที่กำลังติดตามทางช่องของเราช่องของเราช่องของผมนะครับ ชื่อช่องยอดชายดีพลงาม YouTube นะครับ ถ้าแฟนเพจก็จะเป็นยีนลีวาย 501 มือ 2 NG Shop นะครับ สามารถ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของกางเกงได้เลยนะครับ กับทางร้านของเรานะฮะขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลย มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้ เป็นผ้าหนึบๆแน่น ๆ นะครับ จับดูแน่นเลยฮะหนึบมือเลยนะกางเกงตัวนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ ลูกค้าทุกคนขนาดตามป้าย W34L32 Made in Mexico ขนาดวัดจริงเอว 35 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 8.5 ราคา 1,800 บาท สนใจติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม กางเกงตัวนี้นะครับ ผ้าหนึบๆแน่นๆเลยลูกค้าท่านไหนได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังครับผมรับประกันให้เลยนะกางเกงตัวนี้งานปลายขา เป็นงานปลายขาเดิมๆนะฮะถ้าใครดูที่ไม่ชำนาญนะฮะอาจจะดูเป็นปลายขาตัดเย็บมาแต่จริงๆเป็นงานปลายขาเดิมๆนะครับ ลูกค้า ตรงนี้เดิมๆมาจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะฮะลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ผมเห็นในสายตาผมยังไงผมพูดตามความจริงทุกอย่างเรื่องของการค้าขายนะครับ ไม่มี คำว่าอย่างนั้นอย่างนี้แน่นอนนะมาดูสีด้านหลังกัน สีด้านหลังกับสีด้านหน้านะครับ ใหม่กริบกางเกงตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะยังไม่ผ่านน้ำเลยนะฮะ คาดว่าไม่ผ่านน้ำเลยก็ว่าได้เพราะว่าสภาพกางเกงเหมือนใหม่เลยนะฮะเนี่ยนะฮะสีใหม่ๆเข้มๆแข็งๆผ้าหนึบๆเลยนะฮะ จับแล้วหนึบมือเลยนะฮะกางเกงตัวนี้สวยมากทุกคน ป้ายเรดแท็บสกรีนสองหน้านะแดงชัดเจนนะฮะเนี่ยจะสกรีนสองหน้า ส่วนป้ายประเกน W34L32 จะเป็นรุ่น 501 นะฮะ กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยนะครับ เดิมทีจะเป็นกางเกง คนแรงงานนะฮะที่เขาสมัยเขานิยมขุดหาสายแร่ทองกันนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเขาจะนิยมใส่กันจนกระทั่ง นายลีไวสเตาเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยกางเกงยีนตัวแรกเนี่ยจะมาจากผ้าใบที่เป็นผ้าใบที่มุงหลังคาม้าอะไรประมาณนี้นะเอามาตัดเย็บกางเกงนะฮะแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้นนะฮะ นายลีวายจนไม่มีผ้าใบจะเย็บขายนะฮะก็เลยไปหากางเกงผ้ายีนในปัจจุบันนี้มาขายนะฮะและตอนนั้นนะฮะยังไม่ได้เรียกผ้ายีนนะเขาเรียกว่าผ้าเจนัวนะเพราะว่า นายลีวายเนี่ยไปพบผ้าชนิดนี้ที่ประเทศอิตาลีเมืองเจนัวนั่นเองนะฮะ จนผ้าชนิดนี้นะฮะนายลีวายได้นำมาตัดเย็บกางเกงจนมีชื่อเสียงในประเทศอิตาลีเอง แล้วก็จนดังมาถึงประเทศฝรั่งเศส และได้มาเปลี่ยนเรียกชื่อผ้าชนิดนี้ว่าผ้ายีนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับกางเกงยีนลีวายตัวนี้นะฮะสภาพเหมือนใหม่นะฮะสวยๆเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเราเดี๋ยวผม ย้ำให้อีกทีนะฮะขนาดตามป้าย W34L32 Made in Mexico ขนาดวัดจริงเอว35 ยาวทั้งตัว 34 ปลายขา 8.5 นะครับกางเกง สไตล์ original ก็จะเป็นทรงขากระบอกตรงปลายขาจะอยู่ที่ 8 ถึง 8.5 ถึง 9 จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ราคา 1,800 บาทเท่านั้นลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณครับ